บอร์ด micro:bit เนี่ยมีเซ็นเซอร์หลายอย่าง รวมถึงเซ็นเซอร์วัดความเร่ง ในคลิปนี้เราจะใช้เซ็นเซอร์วัดความเร่ง เพื่อสร้างอุปกรณ์วัดระดับ และแสดงความเอียงบนวงแหวน แอล อี ดี เป็นแบบนี้นะครับ
สำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีดังนี้นะครับ ตัวแรกก็จะเป็นบอร์ด micro:bit แล้วก็สาย micro ยู เอส บี ต่อมาก็จะเป็นตัว breadboard adapter นะครับ ก็ใช้คู่กับตัวเบสบอร์ด ต่อมาก็จะเป็นตัว อาร์ จี บี Rainbow แอล อี ดี Ring นะครับ หรือว่าเรียกง่ายๆว่าเป็น แอล อี ดี แบบวงแหวนนะครับ ก็จะมี แปด หลอดด้วยกันในนี้ ใช้ หนึ่ง ตัวนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นสาย jumper นะครับสำหรับใช้กับเบสบอร์ด อุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการตรวจจับความเร่งนะครับ ก็คือตัว micro:bit นี่แหละ ซึ่งตัว micro:bit เนี่ยเขาก็จะมีเซ็นเซอร์นะครับที่อยู่ด้านหลังเนี่ยก็จะเขียนไว้ว่าเป็นเซ็นเซอร์วัดความเร่งนะครับออยู่ตรงนี้ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถเอาไปใช้ในการตรวจจับการเคลื่อนที่ การตก การสั่น หรือแม้กระทั่งการที่เราหมุนบอร์ดเป็นมุมเอียงในลักษณะต่างๆเนี่ยนะครับ ก็เราจะสามารถตรวจจับได้เหมือนกับการที่เราตรวจจับท่าทางของการถือของตัวสมาร์ทโฟน ก็จะมีแนวระนาบอยู่ สาม แกนด้วยกัน ก็คือแกน x แกน y แล้วก็แกน z นะครับ ซึ่งการหมุนสมาร์ทโฟนเนี่ยหน้าจอก็จะหมุนตามนะก็ใช้หลักการเดียวกัน โดย micro:bit เนี่ยก็จะแปลงข้อมูลจากสัญญาณแอนะล็อกที่ได้จากเซ็นเซอร์นะครับให้อยู่ในรูปแบบดิจิตอลที่สามารถใช้ในโปรแกรมได้ ข้อมูล output ที่เราได้มาเนี่ยก็จะอยู่ในรูปแบบของหน่วยมิลลิ G ค่า G ก็คือค่าความเร่งจากแรงโน้มถ่วงของโลกนั่นเอง เราสามารถนำความสามารถของเซ็นเซอร์วัดความเร่งเนี่ยเอามาทำให้วงแหวน อาร์ จี บี เปลี่ยนเป็นสีต่างๆ ตามการเคลื่อนไหวของ micro:bit ได้นั่นเองสำหรับการเชื่อมต่อนะครับ เราก็จะต่อตัวอะแดปเตอร์เข้ากับเบสบอร์ด จากนั้นเนี่ยเราจะต่อสายเข้ากับตัว แอล อี ดี ซึ่งตัว แอล อี ดี ของเราเนี่ยก็จะมีอยู่ สาม pin ด้วยกัน ก็จะมี ground นะครับ ก็ต่อกับขั้ว ground แล้วก็ไฟเลี้ยงแล้วก็ตัว ดี ไอ ก็จะเป็นขาที่ต่อสัญญาณ ในการต่อนะครับ เราก็ต่อไฟเลี้ยงนะเข้าไมโครบิตตรงนี้ แล้วก็ ground ตัวสัญญาณเนี่ยเราจะต่อที่ pin ศูนย์นั่นเองอ่าแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปเขียนโปรแกรมควบคุมกัน
สำหรับตัวโปรแกรมสามารถดาวน์โหลดได้จากลิงก์ด้านล่างของคลิปนี้นะครับ เริ่มต้นเนี่ยเราจะมีการ กำหนดให้ตัว แอล อี ดี เนี่ยอยู่ที่พินศูนย์แล้วก็มีแปดหลอดนะครับ ซึ่งก็จะเป็นตัว NeoPixel นั่นเอง ทีนี้ในบล็อกของ Forever ตัว แอล อี ดี นะครับ เราจะกำหนดให้มีการเปลี่ยนค่าตามตัวเซ็นเซอร์วัดความเร่งนะครับ ถ้าเราเอียงบอร์ดหรือเราหมุนบอร์ดเนี่ย ตัว แอล อี ดี ก็จะมีการเปลี่ยนค่าไปนั่นเอง ทีนี้เราก็จะ มีการ pause หรือว่าหน่วงเวลาไว้ที่ หนึ่งร้อย millisecond นะครับ ตรงนี้ก็จะมีการวนซ้ำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราไปทดสอบกัน
เดี๋ยวเราจะจ่ายไฟด้วยตัวสาย micro ยู เอส บี นะครับ อ๋อโอเค ตอนนี้ไฟติดแล้ว ทีนี้เราจะ ปิดไฟลงนะครับอ่า ทีนี้ ตรงนี้เนี่ยจะมีการ จับค่า ความเร่ง หรือว่าการเอียงของบอร์ดนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดู ใกล้ๆนะครับ ถ้าเราเอียงเนี่ย ตัวไฟเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยน ไปตามการเอียงของบอร์ดนั่นเอง มันจะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือ ตามการหมุนหรือว่าการเอียงของไมโครบิต แบบนี้ สำหรับคลิปการใช้งานเซ็นเซอร์วัดความเร่งบน micro:bit ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ อย่าลืมติดตามช่อง Re-Up Skill แล้วก็เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ